สวัสดีค่ะ ตอนนี้นะคะอยู่กับรายการ AUCT NIGHTLIFE ค่ะ ตอนนี้นะคะเดียก็อยู่ที่จังหวัดขอนแก่นนะคะ แล้วก็สถานที่ท่องเที่ยวยามค่ำคืนนะคะสำหรับกินช้อปปิ้งนะคะ ก็ต้องหนีไม่พ้นกับตลาดต้นตาลกรีนมาร์เก็ตเลยค่ะ นี่เลย เขามีเนื้อที่กว่า 40 ไร่ แล้วก็ร้านค้ากว่า 400 ร้านเลยนะคะ เขามีทั้งหมดหลายโซนเลย ไม่ว่าจะเป็นโซนช้อปปิ้งเปิดท้ายขายของนะคะ หรือว่าโซนสตรีทฟู้ดนะคะ แล้วก็โซนแกลเลอรี่สำหรับเล่านิทาน มีดนตรีสดด้วย เพลงนะคะ สัญญาใต้ต้นมะขาม <laughs> โอเคนะคะ เดี๋ยวเราจะเริ่มเดินเลยหนาวๆหน่อยอะในส่วนของเหมือนเป็น feel เปิดท้ายขายของนะคะ ก็มีในส่วนของของ handmade ด้วยนะ กระเป๋าสานต่างๆ นานา นี่ชิบ มีกระเป๋า handmade ด้วย เพียบเลยรองเท้ามือสองก็มานะคะ อุ้ยตลาดเขากว้างมากเลยอะแล้วตรงนี้ดูสิ มีความ create มากนะคะ เพราะว่าด้านบนเห็นไหม ด้านบนต้นไม้ในส่วนของโคมไฟเนี่ยทำมาจากตะกร้าค่ะทุกคน
ว้าว
มีความ handmade ไปอีก นี่น่าจะเป็นในส่วนของเวทีกลางที่เขาไว้สำหรับจัดกิจกรรมต่างๆนะคะ นี่ของเขาเยอะมากเลย จริงๆให้เดิน ถ้าให้เดินทั่วเนี่ย คงต้องใช้เวลา หลากหลายชั่วโมงมากๆเลยนะคะตรงนี้เราเจอตรงที่เขากำลังทำกิจกรรมอะไรสักอย่าง เสี่ยงเซียมซี อุ้ย เสี่ยงเซียมซียักษ์เลย ทีเดียวเชียว เห็นไหม เขากำลังเสี่ยงเซียมซีอยู่ นี่ทุกคน กระบอกเซียมซียักษ์นะคะ อยากจะเสี่ยงนะคะ แต่ว่าไม่รู้ว่าโยนออกมานะคะ แล้วจะเจอกับอะไรนะ หาของกินกันดีกว่าค่ะ อยากกินอะไรดีนะ ขนมจีบ ข้าวราดแกง ส้มตำปอเปี๊ยะ หรือว่าเราจะ กินชาไข่มุกดี ของกินเยอะมากเลยอ่ะ โอเค ตอนนี้เราก็อยู่กันที่โซนของอาหารแล้วนะคะ โอเค ดูสิ มีโคมไฟประดับประดา สวยงามมาก ร้านอาหารนะคะ เยอะแยะ มากมายค่ะเราหาของกินกันดีกว่านะคะ เอาอะไรดีเอ่ย พี่เอาทาร์ตไข่อะค่ะ ทาร์ตไข่สอง อันนี้พายอะไรคะ ทูน่าเหรอคะ เอาทูน่าหนึ่ง เอาทาร์ตไข่หนึ่ง นี่น่ากินมากเลย ค่ะ โอเคแล้วขออนุญาตนั่งกินสักแป๊บหนึ่งนะคะ อุ๊ยเขาร้อนๆมาเลยนะคะ อันนี้ก็คือบราวนี่10 บาท ทาร์ตไข่นะคะ10 บาทร้อนๆเลยมาแบบร้อนๆเลยเดี๋ยวจะชิมให้ดูก่อนนะคะ ไม่เคยทำอะไรขนาดนี้ อร่อยอ่ะ10 บาท จริงๆรสชาติสู้แบบ ทาร์ตเจ้าดังได้เลยนะ ตอนนี้เริ่มหิวน้ำละ จะหาน้ำกิน สักหนึ่งแก้ว สั่งน้ำหน่อยค่ะ เอาชานมโกโก้ค่ะ ใส่ค่ะ คือตอนนี้นะคะ เราก็สั่งน้ำมาเรียบร้อยแล้ว อร่อย ออยแปลว่าอร่อย แต่ว่าตอนนี้นะคะ เราหาทางเดิน ไม่เจอว่าจะไปทางไหนดี เพราะว่า มันใหญ่มาก แล้วตรงนี้อ๋อตรงนี้น่าจะเจอแล้วในส่วนของ Art Gallery นะคะ นี่ สวยมาก สวยมากเลย เขาก็จะมีแสดงผลงานศิลปะต่างๆ นะ เดี๋ยวพาไปชม สวัสดีค่ะ ช่วงนี้คนเยอะไหมคะ เยอะเนาะเดี๋ยวหนูขออนุญาต นี่คุณลุงวาดสวยมาก มีความวาดภาพเหมือนนะคะ เกี๊ยวต้มเอาไม่ใช่เกี๊ยวซ่านะคะเป็นเกี๊ยวต้มนะคะ เกี๊ยวต้มก็จะมี ไส้ปูอัด กุ้ง ปูอัดกับหมูนะคะไส้อันไหนขายดีสุดคะพี่ กุ้งขายดีสุดนะคะ ราคาชิ้นละเท่าไหร่คะพี่เป็นชุดใช่ไหมคะ
ป้ายมีป้ายมี
อ๋อ กุ้งเนี่ยเล็ก5ตัว60 บาท9ตัว100 13ตัว150นะคะ ราคาไม่แพงเลย ดูสิ กุ้งทั้งตัวเลยนะคะ คุณพี่บอกว่ากุ้งทั้งตัวนะคะ ดูได้ ตัวทั้งตัวจริงๆค่ะ เดี๋ยวเราต้องลองชิมกันแล้วนะคะ ในส่วนของ กุ้งนะคะ เกี๊ยวกุ้งนะคะ นี่ ทั้งตัวจริงๆ เล็ก5ชิ้น60ก็ตกตัวละประมาณ12 บาทใช่ไหมรวมทั้งตัวเลย อร่อยมาก อร่อยมาก อย่าลืมมาอุดหนุนกันนะคะร้านเกี๊ยวต้ม นายหนุ่ม ที่ตลาดต้นตาลนะคะ ขอนแก่น เปิดทุกวันเลยนะคะ ร้านเกี๊ยวต้มนายหนุ่ม4 โมง4 โมงยันเที่ยงคืนตลาดที่นี่เขาปิดดึกจัง ค่ะ ขอบคุณมากๆนะคะ มันมีอีกหลากหลายร้านมากๆเลย ถ้าเกิดจะให้เดียชิมนะคะ ก็คงจะไม่หมดแน่ๆนี่วาฟเฟิลก็มีวาฟเฟิลฮ่องกง ซูชิก็มีไอติมน่ากินจังเลย โอ้ยดูน้องๆเต้น เปิดเวทีให้น้องๆแสดงความสามารถด้วยนะคะ น้องน่ารักมากๆเลย <laughs> ร้านแม่จิ๊บเผือกทอดมันทอดข้าวโพดทอดนะคะ เดี๋ยวจะลองชิมให้ดูว่าเป็นยังไง ดูสิ เผือกทอดข้าวโพดทอดมันทอดนะคะ น่ากินมาก อร่อยมากอ่ะ แต่ตอนนี้ร้อนนะคะ ปากจะพองเอา20 บาทนะคะ แล้วก็มีทั้งหมด หลายชิ้นมากเลยอ่ะ ไม่ว่าจะเป็น ข้าวโพดเผือกใช่ไหมคะ
ใช่แบบ
เยอะมาก
พวกเพื่อน
ของกินที่เนี่ยเรียกได้ว่าหลากหลาย สตรีทฟู้ดจริงๆ
โอ้ร้อนจังวะ
เพราะว่าราคาจับต้องได้ สำหรับท่านใดนะคะที่มาจังหวัดขอนแก่นแล้วก็ไม่รู้ว่าจะไปหาที่กินที่เที่ยวที่ช็อปยามค่ำคืนที่ไหนนะคะ ก็อย่าลืมแวะมาที่ตลาดต้นตาลกรีนมาร์เก็ตนะคะ มีให้เลือกสรรมากมายเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นของกินของใช้ของช้อปปิ้ง art gallery แล้วก็มุมถ่ายรูปสวยๆชิคๆนะคะ ยังไงนะคะ ก็อย่าลืมแวะมาที่ตลาดต้นตาลกรีนมาร์เก็ตนะคะสำหรับวันนี้นะคะเดียก็ต้องขอตัวไปกินก่อนแล้วก็ไปช้อปปิ้งนะคะ เดี๋ยวตลาดจะปิดซะก่อนนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe ให้กันด้วยนะคะสำหรับวันนี้ไปก่อนนะคะ